สวัสดีครับหมอยาบ้านๆนะครับวันนี้ ก็มาปลูกอินทผลัมนะครับ มาปลูกอินทผลัมกันเถอะนี่นะครับ หมอยาย้ายมาจากอีกที่นะครับเพราะว่าอินทผลัมไม่ชอบที่ร่ม เมื่อก่อนอยู่กับสวนปาล์มเป็นลูกแล้วนะครับต้นนี้ อินทผลัมนะครับพันธุ์ดีด้วยนะครับ นี่ ต้องย้ายมาปลูก นี่นะครับ มีอยู่เป็นร้อยต้นนะครับต้นใหญ่ ย้ายมาปลูก สรรพคุณชั้นยอดนะครับของอินทผลัม สำหรับคนที่เป็นเบาหวาน สามารถรับประทานได้นะครับอินทผลัม เป็นยา นี่แหละครับ เบาหวานความดัน สามารถรับประทานได้ ตอนนี้ในประเทศไทยของเราก็ มีคนปลูกกันเยอะนะครับ ต้นนี้ ผมปลูกมาประมาณ10 กว่าปีนะครับ เป็นลูกแล้ว แต่ดูแล้วมัน ดูแลไม่ทั่วถึง ย้ายมาอยู่ตรงนี้ดีกว่าปลูกอินทผลัมอย่างเดียว นี่แหละครับ สวยงามมาก เป็นแปลงสมุนไพรของหมอยานะครับก็ ที่ดินแปลงนี้ก็ไม่เคยได้ปลูกอะไรเลย นี่ มาเริ่มพัฒนา นี่แหละครับ อินทผลัม สมุนไพร อร่อยมาก ถ้าของทางประเทศต้องกินสุกนะครับนี่กินดิบกินดิบได้เลย กินดิบก็ได้กินสุกก็ได้ มีประโยชน์ต่อสุขภาพอย่างสูงฉะนั้นนะครับ ปลูกได้เป็นพืช ชนิด หนึ่งนะครับที่ ปลูกได้แล้วก็มีอนาคตนะครับ นี่นะครับ ขุดมาวันนี้ก็ปลูกวันนี้เลย ขุดแมคโครก็เข้าไปไม่ได้ก็ต้องขุดเอง ขุดก็ต้องใช้เวลาขุดต้องล้อมอย่างดีนะครับ ถ้าเราขุดไม่ล้อมไม่ดีมันก็ตาย ฉะนั้นนะครับ ง่ายๆไม่ต้องมีหลักการ นี่แหละครับต้นเบลิ่มเลยครับ ข้อมูลดีๆนะครับติดตามได้ทางช่องหมอยาบ้านๆนำเนื้อหาสาระที่เป็นประโยชน์ มาฝากให้ท่านผู้ชมได้รับชมขอบคุณนะครับ